อาเซียน เกี่ยวกับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนพิเศษว่า
สโตรก เส้นเลือดในสมองแตกรักษาได้
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างกัมพูชาและไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสองธันวาคมหกแปดณ
ใจเย็นเย็นกดติดตาม
กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งแสดงความยินดีต่อการหารือเกี่ยวกับการกลับมาเจรจาหยุดยิงและยุติการสู้รบ
ผมด้วยครับ กดติดตามด้วยครับ ยอดโลกยอดฮิต
ในเรื่องนี้กัมพูชาเห็นด้วยกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือจี
สู้เขา
บี ซี ที่เสนอให้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด เพื่อให้สอดคล้องกับแถลงการณ์ของประธานอาเซียนข้างต้น ข้าพเจ้าขอเสนอข้อต่อไปนี้ หนึ่ง การประชุม จี บี ซี ครั้งนี้ควรจัดขึ้นในรูปแบบเดียวกับการประชุม จี บี ซี พิเศษ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ตามที่ระบุไว้ในวรรคที่ สิบสาม ของบันทึกการประชุมที่ตกลงกันไว้ สอง ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง เนื่องจากการสู้รบที่ยังคงดำเนินอยู่ตามแนวชายแดน การประชุมครั้งนี้ควรจัดขึ้นในสถานที่ที่ปลอดภัยและเป็นกลาง ในเรื่องนี้มาเลเซียได้ตกลงที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สาม ในวาระการประชุมควรพิจารณาประเด็น สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้ กไก่ การยุติการสู้รบทั้งหมดโดยทันที และการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด และปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด อย่างเต็มที่ รวมถึงข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้กรอบนี้ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมฟังข้อเสนอข้อขอไข่อันนี้ดีๆนะคะ เขมรมันเสนอมาว่า ขอไข่ การกลับคืนสู่ถิ่นฐาน และวิถีชีวิตปกติของพลเรือน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบอย่างปลอดภัยและมีศักดิ์ศรี เหมือนก่อนเกิดการสู้รบ ขอควาย การระงับข้อพิพาทอย่างสันติวิธีโดยการกลับมาปฏิบัติ ตามปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด อย่างเต็มรูปแบบโดยทันที และการเปิดใช้งานกลไกที่มีอยู่ภายใต้กรอบนี้อย่างเร่งด่วน รวมถึงการกำหนดเขตแดนและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และงองู การเสริมสร้างบทบาทของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ เอ โอ ที ในการรับรองการดำเนินการ และการตรวจสอบการหยุดยิงและข้อตกลงอื่นๆ ที่บรรลุภายใต้ปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ ขอเรียนให้ทราบว่าข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณและพิจารณาอย่างจริงใจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงชื่อพลเอกเตียเซยฮา หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ เช่น ครั้งที่แล้วเขมรก็ต่อจุดๆๆประมาณนี้แหละ คาใจข้อขอไข่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะว่า ขอไข่คือคำขอของเขมร มันจะให้ชาวบ้านหนองจานหนองย่าแก้วคลองแผลง กลับไปอยู่ที่เดิมเหมือนตอนยังไม่สู้รบ ข้อขอไข่แปลกๆอ่านดีๆ จริงๆควรทำให้สิ้นสภาพ แล้วให้เขามาขอเจรจาเอง แบบนี้เกรงว่าไม่จบมีรอบสามแน่ๆ ถ้าจะหยุดยิงมันต้องยอมเราทุกอย่าง เชื่อปะ มันจะกลับไปทำข่าวโกหกว่ารับเงื่อนไข ไทยพร้อมหยุดยิง แต่ในความจริงคือไม่ทำ ซึ่งปะทะรอบแรกมีบทเรียนแล้ว ถ้ายอมมันอีกก็ยกแผ่นดินให้มัน แล้วรอมันสะสมอาวุธกลับมายิงได้เลย คืนนี้จัดหนัก
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจ จะจัดการฮุนเซนเนี่ยทางการทหารมันต้องทำยังไงให้มันจบเนี่ยนะฮะ ขอวันนี้ที่ต้องชื่นชมก่อน องค์พระวิหาร
ครับ
ที่ทิ้งไข่
ครับ
แล้วเราเองเปิดฉากโดย เอฟ สิบหก คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้สระแก้วเนี่ยที่มันยังไม่วางมือกับเราสองก็คือพระวิหาร พระวิหารเนี่ยล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ตอนเย็นที่ผ่านมาเลยเนี่ยคือนักข่าวช่องแปดเนี่ยน้องนัตตี้เขาแจ้งเข้ามาว่า
อืม
ผาหมออีแดงกับเขาพระวิหารผาหมออีแดงเนี่ยคือเราถูกไหมฮะพระวิหารเนี่ยคือมัน
ใช่ครับ อืม
แล้วล่าสุดเมื่อตอนหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ยเราพยายามจะตีเข้าไปที่พระวิหาร
อืม
แล้ววันนี้ตีหนักมากเนื่องจากว่าตรงพระวิหารกำลังสงสัยว่าเป็นที่ซ่องสุมอาวุธและกำลังพลมันแบบเฮือกสุดท้าย ภาพนี้อาจจะยังไม่ใช่เท่าไหร่ แต่ก็จะเห็นตอนระเบิดลงนี่ฮะ คือจริงๆแล้ววันนี้น่าสนใจก็คือว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูทางออนไลน์ของช่องแปดได้นะในนิวชนข่าวปรากฏว่านี่ระเบิดลงแบบเห็นไฟลุกเลย
ครับ
ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ขอกลับมาตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหม
อืม
จุดสำคัญของมันคือพระวิหารเพราะมันจุดสูงที่สุดตอนนี้ จริงๆวันนี้เห็นบอกว่ามันมีข่าวจากกองทัพ
อืม
เอางี้แหละผมไม่บอกแล้วกันแต่ใช้คำว่าน่าจะอีกหนึ่งวันนะ อีกหนึ่งวันเราจะมีข่าวดี อีกหนึ่งวันเขมรมันจะสิ้นฤทธิ์บางจุดทหารมั่นใจมาก สอยมันให้หมด แล้วจุดยุทธศาสตร์ของมันเนี่ยจริงมันมีสามจุด
ครับ
ไอ้จุดพระวิหารเนี่ยคือจุดหนึ่งคุณผู้ชมฮะขอตอนภาพบอมหน่อยก็ได้
อืม
น่าจะพรุ่งนี้ ไม่แน่พรุ่งนี้ก็ได้เราอาจจะแถลงข่าวแล้วว่าเราพิชิตบางที่ได้เรียบร้อยแล้ว เพราะวันนี้ที่กำลังจะบอกว่าสามจุดที่กำลังจะพูดถึงคือสามจุดสำคัญอ่ะ พระวิหารครับทีมงานเออนี่ฮะ
อืม
นี่ ล่าสุด ตรงพระวิหารเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะตรงโซนพระวิหารคุณผู้ชมครับตรงจุดนี้ถ้าพอจะมีภาพที่ค้นหาทันรถถัง
ครับ อ่า
และวัดแก้ว
ครับ
วัดแก้วคีรี
อืม
ใช่ไหมวัดแก้วสิกขา
ใช่ครับวัดแก้วสิกขาคีรี
เออเนี่ยแหละฮะ คุณผู้ชมครับถามว่าตรงจุดนี้เองเนี่ยนะฮะมันน่าสนใจยังไงขอผังหน่อยได้ไหม
อืม
เพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์กันว่าถ้าจะเผด็จศึกเอาให้มันจบที่พระวิหาร ผังเส้นทางที่ไต่ขึ้นเขาครับ
อืม
พระวิหารเห็นไหมฮะไอ้เงี้ย อันนี้คือ ของใหม่วันนี้แรงกว่านี้อีก
ใช่ครับ
ของใหม่แรงกว่านี้อีกนะฮะแสดงว่ามันซ่องสุมกำลังเอาไว้
อืม ผังยุทธศาสตร์พระวิหารนะ จะมีผังอยู่ที่จะเขียนลักษณะก็คือจะบอกพิกัดว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมันมีความน่าน่าสนใจและความสำคัญยังไงบ้าง
อ่า เอา iPad มาก็ได้ครับแม่ข้างในมันก็ช้าเหลือเกินนี่ฮะ
อ่า
iPad มาเลย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้
อืม
อ่ะขึ้นมาเลยเอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นจอเลย อะไรวะเนี่ยมันมีไม้บรรทัดวะไอ อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวลองขึ้นจอก่อน
ทำไมมีไม้บรรทัดอ่ะ ไหนดูหน่อยดิทำไมมีไม้บรรทัด อันไหนดูดิ
อ๋อมีไม้บรรทัดขึ้นมา
ทำไงให้มันบรรทัดหายอ่ะหายแล้วหายแล้ว
เก็บเราเก็บไม้บรรทัดออกเลย ครับก็
อ่ะจอจอหน่อยจอจอหน่อย
ที่จะใช้เอาใช้เป็นสีแดงก็ได้
เออนี่
ครับ
คุณผู้ชมเห็นผังใช่ไหมที่เรากำลังหยิบมาให้ดูคุณผู้ชมดูดูตรงผังตรงนี้เนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่านี่เดี๋ยวเจาะแบบเขาเรียกอะไรนะเอาเฟรมใหญ่ตรงกลางแล้วก็เฟรมผมกับไอซ์เฟรมเล็กหน่อยนี่ฮะ อ่ะเอาเพจเต็มจอก่อนก็ได้ครับทีมงาน เนี่ยเวลาทีมงานผมมาตื่นเช้าเนี่ย มันก็จะสลวนแบบเนี้ย เนี่ยมันก็สมองสมองก็จะ
วันนี้ไม่มีพญานาค
เออวันนี้ไม่พญานาคมันไม่เฮิร์บมันนะฮะมันไม่เฮิร์บเอาบาลงสิเอาบาลงก่อนเออเห็นไหมบามันบังข้างล่างเอาบาลงก่อน บังไหมอะเจาะเจาะสองข้างดิ
นี่
นี่ คุณผู้ชมฮะสังเกตที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือพระวิหารเนี่ยเราไม่ได้ตีตรงปราสาทนะ
อืม
แล้วที่ต้องจิ้มสีกันนะ
ที่กันแรก ที่กันแรกครับ
อันไหนวะไอ้ อันไหนวะ อันนี้ อันนี้อันนี้
ใช่แล้วก็ผม
นี่เห็นใช่ไหมฮะ เรายังไม่ได้ตีพระวิหารเพราะ
ครับ
ทหารรู้ว่าถ้าตีปราสาท เราเสียเลย
อืม
แล้วมันจะเข้าทางมันทันทีเพราะมันคือมรดกโลกเพราะนั้นเราไม่ตีตรงนี้
ครับ อืม
ข่าวดีซึ่งเดี๋ยวรอฟังทหารเขาชี้แจงนะฮะว่ามันกำลังจะสิ้นฤทธิ์เร็วๆนี้คุณผู้ชมฮะน่าสนใจก็คือคุณผู้ชมเห็นตรงคานม้าไหมฮะกับภูมะเขือไหมณวันนี้เนี่ยตรงภูมะเขือเองก็ดีตรงคานม้าเองก็ดีเป็นจุดที่วันนี้มีการวิเคราะห์กันว่าคุณผู้ชมเห็นเส้นปักไหม แล้วก็ถนนถูกไหม
อืม
นี่แล้วก็เส้นปักตรงนี้ ไม่งงเนาะลากเส้นให้ดูสีแดง คานม้าเนี่ยณขนาดนี้คุณผู้ชมฮะเข้าใจว่า นี่เห็นสีเหลืองไหม ตัดเลย
อืม
ตัดเพราะอะไร มึงจะได้ไม่ต้องขนของขึ้นพระวิหาร
อืม
ซึ่งคานม้าเรากำลังสกัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คานม้าเราตัดประเด็นคือไอ้ตรงห้วยตามาเรียเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะอ่ะผมวงสีฟ้าห้วยตามาเรียเขมรเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันพยายามจะตีเรานะวันนี้คือมันจะมาที่นี่
อืม
ภูมะเขือ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยกำลังยึดภูมะเขืออยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่สุดท้ายตรงนี้ เราก็ตัดมันอีก
ครับ
พูดง่ายๆมึงจะมาภูมะเขือมึงก็มาไม่ได้เพราะถ้ามันตีภูมะเขือมันก็จะขึ้นมาที่คานม้านึกออกไหมฮะ
อืม ครับ อืม
คานม้าก่อนจะไปถึงพระวิหารสีเหลืองก็ตัดมันอีก
อืม
แสดงว่าตอนนี้พระวิหารให้จับตาดูดีๆกระสุนมันน่าจะเริ่มไม่เหลือแล้ว
ครับ
เหมือนกับเนินสามห้าศูนย์จำได้ใช่ไหมอ่ะมึงอยู่ข้างบนใช่ไหมอ่ะมึงอยู่ไปงั้นกูปิดข้างล่างให้หมดเลยเอาดิอยู่ยังไงอ่ะสุดท้ายก็เติมไม่ได้
อืม ครับ
ล่าสุดอ่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น คำถามคือวัดแก้วใช่ไหมไอ้
ครับ
วัดแก้วเนี่ยก็คือจุดที่ตอนนี้เราเนี่ย
กำลังตีอยู่ใช่ครับ
เปิดฉาก เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเห็นตรงวัดแก้วใช่ไหม
อืม
เราตีตรงสีเหลืองถ้าเป็นคานม้าก็คือตัด
ครับ อืม
แต่ประเด็นคือวัดแก้วในประเทศของมันเนี่ย
อืม
มันอาจจะเติมตรงวัดแก้วแล้วทะลุขึ้นมาตรงพระวิหารนึกออกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องตัดวัดแก้วให้สิ้น
อืม
เห็นภาพวันนี้ถล่มวัดแก้วไหมฮะถล่มตรงโซนวัดแก้วไหมอ่ะคราวนี้สลับไปที่วัดแก้วก็ได้จ้ะที่เราตีบอมมันอะจนกระทั่งไฟลุก
อืม
เพราะปิดทุกทางมึงจะมาล่างกูก็ตัดล่างมึงจะมาวัดแก้วหมดกูก็ตัดบนพูดง่ายๆไม่ให้มึงส่งอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย จับตาตรงพระวิหารอ่ะภาพบอมได้เลยครับตอนนี้สลับไปที่ภาพบอมฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ตอนนี้มันเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆแล้ว
อืม
แล้วน่าสนใจก็คือว่าตรงวัดแก้วคือจุดตายของมันเลย
ครับ
อดีตทหารพรานเล่าให้ฟังเมเออไม่ใช่เมโทษทีไอ
ไอครับคุณอดิเรกฮะคุณอดิเรกเป็นอดีตทหารพรานเล่าให้ฟังบอกว่าจุดพิกัดถ้าเกิดว่าพูดถึงศรีสะเกษเองเนี่ยสามพิกัดนี้แหละที่น่าสนใจที่จะต้องมีการจัดการโดยเฉพาะ
เอาผังพี่ขึ้นเมื่อกี้หน่อยก็ได้ ผังที่ขีดสีจ้ะ
พื้นที่ของวัดแก้วเนี่ยเนื่องจากวัดแก้วเองเนี่ยกัมพูชามีการเข้ามาลุกล้ำในพื้นที่ประเทศไทย
ผังเนี่ยที่พี่ขีดสี
เพราะเขากลัวเหมือนกันเขาบอกเขากลัวว่าไทยเราจะยึดตรงนี้คล้ายๆกับเหมือนเนินสามห้าศูนย์เพราะถ้าเกิดดูจากเขาเรียกอะไรนะ
ผังที่พี่ขีดสีเมื่อกี้ครับ
อ่า
อ่ะอ่ะแล้วมันไม่ขึ้นตัวขีดสีวะ
นี่
เอาตัว iPad ตัว iPad ตัว iPad ที่ขีดสีเมื่อกี้นี่ที่ตรงวัดแก้วอ่านี่ที่ตัดมันสีสีน้ำเงินน่ะ
เอาขึ้น iPad ขึ้น iPad อ่า อ่าตัวนี้ ใช่ครับเขาบอกว่าตรงจุดวัดแก้วอย่างยกตัวอย่างคือวัดแก้วเนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เขมรกำลังกลัวว่าเราจะยึดจุดนี้ได้เพราะถ้ายึดได้เนี่ยเขาบอกลักษณะมันก็จะคล้ายกับเนินสามห้าศูนย์ก็คือถูกตัดเสบียงกำลังต่างๆและถ้าเกิดวัดตามสันปันน้ำที่ไทยเราอ้างสิทธิ์แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยวัดแก้วยังไงก็เป็นของไทยแต่ปัจจุบันเขมรมันไปยึดเอาไว้เพราะมันมีการทำทางขึ้นไปที่เขาพระวิหารและเนี่ยเบื้องต้นเองกันเลยบอกว่าถ้าเรายึดวัดแก้วได้เราตีวัดได้สำเร็จเนี่ยเขาจะไม่มีเอาง่ายๆไม่มีถนนสำหรับการส่งของยุทโธปกรณ์ขึ้นไปสู่ยอดเขาก็คือเขาพระวิหาร
อ๋อถึงว่าไปวันนี้เราถล่มกันเละเลยก็คือเราซัดมันให้ร่วงอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้ที่พูดได้เพราะว่าเอาจริงคือทหงทหารเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ประเด็นก็คืออันนี้ต้องบอกกับคนดูว่าบางคนงงเอ้ยเราจะไปตีมันมีดราม่าไงเฮ้ยคนไทยจะตีพระวิหารเขาไม่ตีเละคนไทยบางคนเนี่ยนะแม่งก็ไม่รู้มันรักชาติบ้างหรอกมันก็ไปนั่งเสี้ยมนั่นแหละว่าเราเนี่ยแหมลบไปแบบไม่มีวันจบ
อืม ใช่ อืม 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 ครับ
ว่ามึงจะให้มันยึดประเทศหรือไงและไอ้คนพูดพวกนี้ผู้รู้ทั้งนั้นนะเออไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวทัวร์มันมาลงผมเอาต่อต่อต่อ
อืม อืม ครับ แกบอกว่าถ้าเกิดไทยยึดวัดแก้วได้เมื่อไหร่คือในอดีตถ้าใครรู้เรื่องเขาพระวิหารทางขึ้นเนี่ยมันอยู่ฝั่งไทยอยู่แล้วที่ขึ้นแบบปกติได้เลยเนี่ยแต่พอหลังจากเราเสียไปเขมรเองเขามีการสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชาเพื่อจะขึ้นมาเขาพระวิหารซึ่งเขาก็เลยยึดวัดแก้วของเราถ้าเรายึดตรงจุดนี้ได้เมื่อไหร่เขมรเนี่ยเขาบอกจะเสียเหมือนเขาเหมือนเสียเขาพระวิหารไปเลยถึงเขาพระวิหารจะเป็นของคุณแต่คุณจะไร้ทางขึ้นคุณจะเหลือแต่ทางกระเช้าที่คุณอยู่ที่คุณสร้างกันขึ้นมาแต่ทางถนนที่คุณจะขึ้นเป็นพวกยุทโธปกรณ์ต่างๆอันเนี้ยคุณจะไม่มีอีกเลยแล้ววัดแก้วเขาบอกจะไม่ขออภัยเขาพระวิหาร จะกลายเป็นเหมือนถูกปล่อยให้ร้างไปเลย ถ้าเรายึดวัดแก้วได้
พูดง่ายมึงก็เอาปราสาทไปอยากได้ปราสาทมึงก็ไปเอาไปไปก็เป็นที่รกร้างอ่ามึงขนของมันก็ขายอยู่นั่นแหละ
อืม อืม ใช่
พูดง่ายๆก็คือเป็นสุสานให้อยู่ตรงนั้นแหละจนตายถ้าอย่างนั้น
อืม ครับ
เพราะตอนนี้เราต้องตัดหมดเสบียงก็ไปไม่ได้ถนนต้องตัดหมดนะฮะตรงห้วยตามาเรียมันจะตีขึ้นมาเพื่อจะส่งอาวุธก็ตัดอีกเหมือนกันวัดแก้วก็ตัดถูกไหมฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวรอฟังทหารบอกจะมีข่าวดี
ครับ
วันพรุ่งนี้เช้าประกาศหรือจะไปประกาศพรุ่งนี้วันอะไรวะเนี่ยเช้าเจ๊วันอะไรนะที่จำวันมันจำคืนไม่ได้
เช้านี้วันพฤหัสครับ
วันนี้พฤหัสใช่ไหม
พฤหัสยี่สิบห้าแล้ว
อ๋อ jingle bell jingle bell เออช่วยช่วยประกาศ
ใช่คริสต์มาส
jingle bell เลยกองทัพครับส่งใจเชียร์มีเสียงใช่ไหม
อืม ครับ มีเสียงครับ
ต้องเล่นมันตรงวัดแก้วให้จบฮะ
คุณอดิเรก
ว่าตรงวัดแก้วตรงทางขึ้นวัดแก้วถ้าเรายึดตรงนี้ได้ เขาวิหารก็ไม่มีคุณค่ามันไม่มีทางขึ้น คือถ้าจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวและปีนบันไดขึ้นมาเที่ยวนี่ก็ก็น้อยคนที่จะมา แต่ถ้าเขายึดตรงนี้ได้คือตรงวัดแก้ว ถ้าเรายึดไม่ได้ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเส้นทางขึ้นมาปราสาทได้ ตรงนี้มันก็ มันต้องยึดไว้นะเพราะว่าถ้าถ้าเขาถ้าเขายึดตรงนี้รักษาตรงนี้ไว้ไม่ได้ คือเขาก็หมดเลยปราสาทก็ก็ก็จะเป็นปราสาทแบบ กลายจะกลายล้างไปเรื่อยๆเราไม่เอาแต่ว่าทางทางขึ้นมันอยู่ฝั่งเราอยู่แล้วก็มีวัดแก้วแล้วก็ทางขึ้นข้างไอ้ตรงประตูเหล็กช่องคานม้ามันก็เลยวัดแก้วมามันก็อยู่ในในในเดียวกัน เป็นลำห้วยไอ้หัวหัวลำห้วยตามาเรียตรงนี้คือมันสูงถ้าเขาตั้งยิงมาจากข้างล่าง ให้มันตกตรงนั้นนี่คือเขาต้องขยับออกไปไกล อย่างขยับออกไปตรงไอ้จอมกระสานอย่างนี้ สำคัญครับตรงนี้วัดวัดแก้วนี่คือมันเป็นทางขึ้น ที่จะขึ้นปราสาทเขาวิหารได้ทางเดียวที่จะนำรถนำอะไรขึ้นมาได้ ถ้าฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยครับ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ไม่ไปทำถนนขึ้นทางที่เป็นหน้าผาเป้ย
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ทำบันไดขึ้นไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเป็นหน้าผาชันสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร
ผู้ชมครับดูภาพจากอันนี้ที่เราขยับภาพให้ดูนะฮะอ่ะเปิดเต็มเฟรมก่อนก็ได้จากทีมงานเราดูเต็มเฟรมก่อนก็ได้จ้ะ
อืม
เต็มเฟรมแล้วตั้งตั้งแต่หัวเทปเลยนี่ เห็นบอกว่าเนี่ยอันนี้จะชัดมาก
ครับ
ถนน เราปล่อยเราปล่อยมันจนกระทั่งที่ว่าเห็นไหมฮะคานม้าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องตีถนนไหมเห็นไหมถนนมันสร้างมาตั้งแต่คานม้าถูกไหม
ครับ ใช่ ถูกต้องก็คือถนนเนี่ยมันจะสร้างมาก็คือขึ้นมาจากฝั่งเขมร
นี่ไงฮะ ทีมงานก็ค่อย stop ภาพก่อนได้ป่ะหยุดอยู่นี่หยุดนี่จากทีมงานเออหยุดแป๊บนึงเออนี่อ่ะแล้วเจาะจอมาอธิบายหน่อย
อ่า อ่า ครับ
นี่ยังไงนะไอ้
คานมาก็คือจุดสีเหลืองๆที่เรากลมวงตีกรอบไว้ให้
อืม
ตรงจุดนี้มันลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้ว เส้นทางขวามือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม หลังจากขวามือของการตีกรอบสีเหลืองตรงนี้คือเส้นทางที่เขมรสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อเขาจะมีถนนขึ้นสู่เขาพระวิหารให้ได้ แต่เมื่อจะขึ้นปุ๊บปรากฏว่าเขาต้องมาผ่านพื้นที่ก็คือช่องคานม้าของไทย แล้วตอนนี้เขายึดไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือเราพยายามตีอยู่
แป๊บนะคุณผู้ชมมองผาหมออีแดงนะผาหมออีแดงเนี่ยเราอยู่คุณผู้ชมเห็นป่ะถ้ามันเอาอาวุธไปอยู่บนสูงก็คือพระวิหารมันจะยิงลงมาหาผาหมออีแดง
อ่า ใช่ ใช่
เราก็เลยต้องซัดมันที่วัดแก้วใช่ไหม
ถูกต้องฮะเราก็เลยตีที่วัดแก้วอยู่ดังนั้นเนี่ยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวของกัมพูชาที่จะขึ้นสู่เขาพระวิหารได้เราจึงต้องตัดเป็นสองช่วงคือหนึ่งตัดช่องคานมาเพื่อตัดเส้นทางจากข้างล่างขึ้นข้างบนตัดที่วัดแก้วคือตรงจุดวัดแก้วเขาก็มีการไปตั้งฐานที่เป็นพวกฐานกำลังต่างๆที่อยู่ก่อนจะขึ้นเขาพระวิหารและจุดนี้เรายืนยันว่าวัดแก้วคือของเราเราเลยจะเอาคืนเหมือนกัน
นี่ฮะแต่ตอนนี้ จะสำเร็จไม่สำเร็จส่งใจช่วยเอาให้สำเร็จนะฮะเอาให้มันสิ้นซากไปทันทีแล้วอยากได้ปราสาทก็ไม่ยิงปราสาทเอาจริง
ครับ
อันนี้ตามตามที่กองทัพเขาพูดเลยแหละเขาไม่ทำหรอกปราสาทถูกไหมฮะเพราะมันเป็นมรดกโลกแต่ประเด็นก็คือ
ครับใช่ อืม
ก็อยากได้ใช่ไหมอ่ามึงอยู่เป็นเมืองร้างเลยต่อไปหลังจากนี้ล่าสุดไอ้ตรงพระวิหารเนี่ยคือตัวแสบเพราะมันจะเอาอาวุธเนี่ยไปซ่อนตรงนี้ถูกไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คือถ้าถามท่านรังสีนะท่านบอกเลยถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าพระวิหารเนี่ยนะมันซุกอาวุธ
ครับ อ่า
ยิงเลย <laughs> พลเอกรังสีนี่ก็โคตรดุเลยรู้ใช่ไหมถ้าพิสูจน์ได้เหมือนตาควายมันสร้างบังเกอร์เนี่ย
อารมณ์ ครับ อืม
ไม่ต้องยิงเลยเดี๋ยวไปอธิบายหน่อยนะแต่เอาจริงกองทัพเขาละเอียดอ่อน
ครับ ครับ
เพราะถ้าแบบตูมเดียวเนี่ยทีเราตูมเดียวก็จบ
อืม
แต่มันไม่ได้ฮะเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับยูเนสโกมันมีเรื่องเกี่ยวกับนานาชาติที่มันจะมากดดันเราเกิดมันไปคว่ำบาตรเราขึ้นมาเนี่ยท่านอย่าลืมนะผลมันจะกลับมาที่พวกเราด้วยนะกับธุรกิจเราด้วยธุรกิจของชาวบ้านอะไรต่างๆอ่ะเข้าใจนะกลับมาตรงนี้ล่าสุดนี่คือจุดหนึ่ง
ใช่มรดกโลก ครับ
ที่เราต้องเอามันให้สิ้นซากจุดที่สองคืออานม้ากำลังจะบอกว่าเพชฌฆาตฮุนเซนเนี่ยมันจะมีสามจุดที่วันนี้เขาวิเคราะห์หนึ่งก็คือไอ้ตรงปราสาทพระวิหาร
ครับ
สองก็คืออานม้าซึ่งเรายึดแล้ว
ครับ
จุดต่อมาคือเนินที่เรากำลังพูดถึงเจ็ดสี่ห้า
ครับ
ขอลองแผนผังเจ็ดสี่ห้าหน่อย โอ้ตายนะ คนดูทำไมเยอะจังวะตอนดึก เป็นรายการข่าวที่ โอ้ตอนดึกรายการคนดูเป็นหมื่นนี่ถือว่าเยอะมากนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับไม่ต้องเปย์นะเอาแค่ดูอย่างเดียวก็พอที่พูดแบบนี้เผื่อเผื่อ
ครับ
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าจะกดมาก็ไม่ว่ากัน
เออนี่คนดูเยอะมากเลยนะ
ครับ
ตอนกลางวันเวลาไลฟ์สดยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ
อืมอืม
นี่ฮะ ทำไมเขาไม่นอนกันวะ
ก็นี่ไงคนดูกดกระดิ่งไว้รอเราแล้วเราตั้ง
หรือเป็นพวกคนแก่ทั้งนั้นเลยวะเนี่ย
อุ๊ย เป็นวัยรุ่น
เอาจริงส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกคนแก่นะเลยนอนไม่หลับ แสดงว่ากลางคืนแบบลูกก็ไม่คุยกับกู
<laughs>
ผัวก็ไม่คุยด้วย <laughs> กูดูไอ้พุทธก็ได้วะเดี๋ยวมันจะด่าทีมงานเมื่อไหร่เนี่ยนะ
เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีใครสะกิดช่วงเวลากลางคืน
เออนี่โสดป่ะโสดสิบเอ็ดปีป่ะคนดูโสดสิบเอ็ดนะโสดสิบเอ็ดปีใช่ไหมอ่าโสดสิบเอ็ดปีพวกโสดสิบเอ็ดปีนอนไม่หลับอ่ะต่อภาพเนินต่อมา สงสัยไอ้เรื่องหมอดูเราจะเล่าทันไหมวะเนี่ยตีหนึ่งกว่าแล้ว
ครับ อืม
เอ่ออ่ะเนินต่อที่ไอ้เนิน
ครับ เจ็ดสี่ห้า ใช่ไหมครับ
เออเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า เองก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไทยเราเองเนี่ยกำลังที่จะต้องเข้าไปยึดให้ได้ เจ็ดสี่ห้า ก็คือบริเวณพื้นที่ของเอ่อใกล้กับช่องอานม้าใกล้อุบลราชธานี
อุบล
ใกล้กับเนิน ห้าร้อย ซึ่งเรายึดก็คืออานม้า ห้าร้อย แล้วก็ หกเจ็ดเจ็ด ได้เป็นที่เรียบร้อย เนิน เจ็ดสี่ห้า ที่มีข่าวบอกว่าเขมรกำลังเกณฑ์ไพร่พลเนี่ย สามพัน ชีวิตเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้
แล้วน่าจะเป็นที่มั่นสุดท้ายประเด็นอย่างนี้คุณผู้ชมอย่างงงตัวเลขนะเจ็ดสี่ห้าคืออุบล
อืม ครับ
มันมีตัวเลขเพิ่มอีกวันนี้
หกสี่หนึ่ง
เลขเออเราเองเริ่มไม่เนินเยอะชิบเป่งเลยวะตอนนี้
นี่หกสี่หนึ่ง ตรงกลาง
อุบล
อืม
คุณผู้ชมฮะเจ็ดสี่ห้าคือจุดสำคัญที่จะเพชฌฆาตฮุนเซนได้ตรงที่ว่ามันคือเนินสูงแล้วเรากำลังสงสัยว่ามันไปเติมคนอยู่ที่เจ็ดสี่ห้า
อืม
หกสี่หนึ่งก็คือน่าจะเพราะมันสร้างสวนกล้วย
ใช่ครับ
สวนมะละกงมะละกออะไรของมันเนี่ยนะมันเอาลูกเอาเมียมามาแพร่พันธุ์ตรงนี้เต็มไปหมดเลยล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะเนินตรงจุดนี้เราต้องเผด็จศึกให้ได้
อืม
เพราะอย่างทางด้านวันนี้เอาจริงนะวันนี้เนี่ยเจอท่านวินไทยใช่ป่ะ
ครับ
พลตรีวินไทยสุวารีก็ยังถามท่านวินไทยบอกเอ๊ะมีข่าวว่ามันไปเติมตรงเจ็ดสี่ห้าเนี่ยแล้วเราจะเผด็จศึกยังไงตอนนี้พระวิหารเนี่ยน่าจะใกล้ตีเสร็จแล้ว
อืม อืม
สามห้าศูนย์จบไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเราเหลือสองจุดแล้วนะที่จะเพชฌฆาตมันวันที่แต่เสตอสก็พูดไม่ค่อยชัดนะเสตอสบอกว่าเอาจริงยังไม่ให้รายละเอียดตรงนี้
ครับ ครับ คือบอกเนิน เจ็ดสี่ห้า คือไม่ได้บอกว่าเราไม่ทำอะไร แต่บอกว่าในทางยุทธการก็เข้าใจว่าในหน้างาน เขายังไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนี้มาสำหรับเนิน เจ็ดสี่ห้า แต่เดิมตรงนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่ป่า สมัยก่อนเนี่ยเข้าถึงยาก ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเข้าถึงยากอยู่ และเป็นจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนั้นก็คือเนินที่สูงสุดเลยก็คือ เจ็ดสี่ห้า คล้ายๆเขาบอกคล้ายกับ สามห้าศูนย์ แต่ว่า สามห้าศูนย์ มันจะเนินเตี้ยกว่า ตรงจุดนี้ก็เป็นลักษณะเป็นป่า การจะเข้าตีเนี่ยก็ยาก แต่ถามมาตรงๆที่ผ่านมาเราก็ทำตามเป้า มีแผนวางเอาไว้แล้ว เราสถาปนาพื้นที่ได้มากที่สุดแล้ว แล้วก็มีการสถาปนามาเรื่อยๆ เป้าหมายทุกพื้นที่เพื่อเราจะต้องการเอาอธิปไตยของเราคืน ณ ตอนนี้กำลังของเราก็กำลังทำงานอยู่เพื่อจะผลักดันคนที่รุกล้ำเข้ามาออกไปจากประเทศเรา แต่ถ้าถามถึงเนิน เจ็ดสี่ห้า ทางยุทธการยังไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนี้มา
แสดงว่าน่าจะมีปฏิบัติการที่จะยึดตรงนี้ให้จบถูกไหมเอาฟังเสียงเสียตอนใช่ป่ะ
อืมใช่ ใช่ครับ พลตรีวินไทยครับ
ทุกพื้นที่เนี่ยต้องถือว่ามีความสำคัญหมดนะครับ พื้นที่ไหนที่คิดว่าอยู่ในเขตอธิปไตยไทยตามแนวเส้นปฏิบัติการเนี่ยเราก็ก็ถ้ามีโอกาสก็จะดำเนินการทั้งหมด ขณะนี้ในทางยุทธการเองเนี่ยเรายังไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนั้นนะครับ ก็ขอก็เลยก็เลยยังไม่มีรายละเอียดแต่ว่าเดิมตรงนั้นน่าจะมันอยู่ในพื้นที่ป่า แล้วก็สมัยก่อนเข้าถึงยาก ปัจจุบันก็ยังเข้าถึงยากอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่มีความสูงที่สุดในบริเวณนั้นมันก็จะคล้ายๆเหมือนเหมือนพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยบริเวณเนินสามห้าศูนย์ตรงปราสาทตาควายก็ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนั้นครับ เราทำตามเป้าหมายนะที่ที่ดำเนินการที่ที่วางแผนเอาไว้ก็คือว่าเราก็จะดำเนินการสถาปนาในพื้นที่ชายแดนนะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงเป้าหมายก็คือก็ทุกพื้นที่นะที่เราเห็น ยังมีการ ลุกล้ำนะอธิปไตยอยู่เนี่ยเราก็จะเราก็จะใช้กำลังนี่แหละในการที่จะผลักดันออกไปครับก็ไม่ง่ายนะครับก็ถือว่าผมก็พยายามพูดตลอดว่าในในทางการยุทธเนี่ยของทหารเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ที่เขาก็จะสามารถระดมสรรพกำลังที่จะทุ่มเทมามาตอบโต้นะครับเพื่อจะชิงแย่งชิงพื้นที่คืนก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ขณะนี้เท่าที่ได้เท่าที่มีข้อมูลเนี่ยก็ถือว่ายังไม่น่ากังวลในทุกๆพื้นที่เนี่ยถือว่าเราเรารับมือได้นะครับรับมือได้
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กองทัพเต็มที่เลยเอามาให้ลงเนี่ยนะฮะล่าสุดมีคนดูดูจากไหนนะเมื่อกี้ไอซ์บอกพี่
อืม คนดูพิมพ์มาไม่รู้จริงป่ะบอกว่าดูจากแอนตาร์กติกาฮะขั้วโลกใต้เหรอ
เดี๋ยวคนดูก็หาว่าไปว่าเขาอีกจากอะไรนะ
แอนตาร์กติกา
คือที่ตรงไหน
ผม search ดูเขาบอกว่าขั้วโลกใต้นะ
ขั้วโลกใต้ดูอ๋อขั้วโลกใต้ก็มี YouTube นี่หว่า เออใช่ขั้วโลกใต้ก็มีอินเทอร์เน็ต
แต่ ครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เหรอไม่รู้
แอนตาร์กติกอะไรนะ
แอนตาร์กติกา
แอนตาร์กติกา
อืมเขากำลังจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนแก่ไงเขาดูจากแอนตาร์กติกาช่วงนั้นเป็นเวลาแบบว่า
โอ้กี่โมงอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยไปด้วย
มีบางคนบอกดูจากออสเตรียหนึ่งทุ่ม
อันนี้เข้าใจได้
ครับ
นี่ฮะ
มีคนบอกดูจากเยอรมันค่ะ
มีคนโสดป่ะมีคนโสดสิบเอ็ดปีดูอยู่ป่ะมีไหมเดี๋ยวบอกหน่อยนี่ยังไม่จบนะเดี๋ยวเนินเจ็ดสี่ห้ายังมีอีกนะเออ
อ่า
อุ้ยดูจากขั้วโลกเลยเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอะมีอังกฤษด้วยเหรอครับโหสวีเดน
ไม่มีคนโสดเยอะนะฮะคนโสดค่ะ
นี่
สามสิบสองโสดครับ
นี่ โกหกทั้งนั้นเลยตรงนี้ อ่ะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ ดูจาก阿拉สก้าจริงหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทำไมเขาดูไกลจังเลยวะ
阿拉斯ก้าก็เกือบขั้วโลกเหนือนะ
จริงป่ะ นี่ฮะ
ดูจากเกาหลีก็มีฮะ
อุ้ยทำไมดูแบบวันนี้ต่างประเทศเยอะมากเลยนะ นี่ฮะ
ไม่มีคนโสดสี่สิบ สามสิบสี่ปี
อะไรนะ
มีคนโสดสามสิบสี่ปีครับ
สามสิบสี่ปี
โสดมาสามสิบสี่ปีเหรอ
ดูหน้าดิลองกดเข้าไปดูหน้าเลย
<laughs> อุ๊ยแรง
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ฮะ ต่อล่าสุดเนี่ยไอ้เนินเอากลับไปที่เนินเจ็ดสี่ห้าเดี๋ยวเอาตรงนี้ให้จบเห็นบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เท่ากับว่าวันนี้เองเนี่ยเนินตรงนี้ที่เรายังอาจจะยังเคลียร์ไม่สิ้นแต่ว่าก็อยู่ในสายตาของกองทัพเท่ากับว่ามันจะมีสามจุดนะนะอันม้าจบแล้วแล้วก็พระวิหารยังไม่จบแล้วก็เจ็ดสี่ห้าสามจุดนี้คือจุดสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะซัดเขมรให้จบเนี่ยนะฮะแสดงว่าเรายังคาอีกสองจุดแต่ไม่แน่ใจว่าเจ็ดสี่ห้าหรือแถวโซนพระวิหารที่บอกวันพรุ่งนี้จะมีข่าวดีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอฟังถ้าสมมติที่ใดที่หนึ่งโดนโค่นอีกมันก็จะเหลือแค่จุดเดียวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือจุดเดียวซึ่งให้เขมร
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
จุดเดียวเลยนะให้ฮุนเซนนี่ล่าสุด เสโหนง
ครับ
เออไม่ใช่เสโหนงดิพลโทกนก
ครับ
พลโทกนกเองเนี่ยกำลังจะบอกว่าอ๋อล่าสุดเขมรมาส่งสารมาตั้งแต่ยี่สิบสามใช่ไหม
ยี่สิบสองธันวายี่สิบสองธันวา
เออยี่สิบสองธันวาที่มาส่งสารมาว่าจะขอให้หยุดหยุดยิงแต่มันจะให้ลืมบอกในเอกสารตัวนี้มันย้อนกลับไปก็คือตั้งแต่วันที่เราทำข้อตกลงกัน
หยุดยิงใช่ ทำใช่ก็คือยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ตอนนั้นเรามีการทำข้อตกลงว่าเราจะมีการหยุดยิงแล้วก็ที่กัวลาลัมเปอร์ฮะลักษณะก็คือเขามีการส่งหนังสือมายี่สิบสองธันวาที่ผ่านมาแต่เอกสารเพิ่งถูกเผยแพร่วันนี้บอกว่า